วันนี้จะมาเล่นอัปเดตใหม่นั่นเองโอ้หลังจากที่อัปเดตมานะวันเสาร์อัปเดตนี้ก็เป็นอัปเดตที่ดีมาก แล้วตอนนี้สังเกตคนเล่นนะโอ้โหล้านเลยแบบนี้นะ Plants vs Brainrot คนเล่นเยอะเยอะมาก ไม่รู้ว่าจะแซง99คืนหรือเปล่านะ ของที่มาใหม่ก็จะมีเมล็ดใหม่ นี่แมงโกชีดแล้วก็ชีนะ แล้วก็ rebirth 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 ก็จะเป็นมี rebirth 5เออ แล้วก็มีโรสอะไรเนี่ย ตัวบ้านนะทุกคน ตอนนี้ก็เพิ่ง rebirth ไปมันก็ใช้ตัวบ้าน ตัวบ้านนี่หาไม่ใช่ง่ายๆเลยนะหายากนะ โอ้ยกว่าจะออกมา อันนี้เอาไปแลกมาเอาตัวพิซซ่าไปแลกมา เดี๋ยวมาทีนี้ rebirth ไปแล้ว มันก็ต้องการพิซซ่ากลับไปตัวนี้อีก แล้วก็อัปเดต อัปเดตก็เราต้องจับไอตัวพวกเนี้ย ที่มันต้องการเนี่ย เนี่ย ทุกคนเห็นไอ้หมอเนี่ยไหมเนี่ย มันไม่ไปจับเองแล้วมันให้เรามาจับให้ มีมือมีตีนเหมือนมีมือมีทีนเหมือนกัน ทำไมไม่ไปจับเองมา อ่ะ มันก็ใช้ตัวแบบ ก็หาได้ง่ายๆเลย แต่ยกเว้นตัวสุดท้ายนะ หายากหน่อยว่าเป็น secret เลย แต่ของที่ได้ก็จะดีมากๆ นั่นเอง เช่น ตัวหลักๆที่จะให้เอาไปใส่ก็มี Legendary หรือระดับตำนาน แล้วก็Epic หรือระดับอะไรวะ ระดับ มหากาพย์ นะ เออ ก็จะมี โอกาเลทิปปี้ท็อปปี้อะไรก็มันมีหลายตัวนะทุกคนที่มันต้องเอ้ย เฮ้ยไบโพล่า ไบโพล่า เอ้ย กลับดิ แล้วทำไมมันไม่กลับอันนี้ แล้ว อัปเดตนี้ก็เป็นอัปเดตที่แบบโอ้โหดึงคนเล่นมาได้เยอะมากเลยนะ ตอนอัปเดตนี่คนเล่นตั้ง7 ล้าน โอ้ยองุ่นต้นนี้ได้มาตอนอัปเดตแล้วทุกคนนี่ โอ้ย damage 10,000เยอะมาก ซึ่งตอนนี้คือแบบ เกมนี้ก็คนเล่นเยอะมากนะ ว่าสไตล์การเล่นที่มันแบบ มันก็ดีนะ ไม่ใช่ไม่ดีนะ ดีเลยแหละโอ้ย100,000 100,000ไหวไหมโอ้ยไหวชิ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 ว มันมาเลน noob อีกเฮ้ยทุกคน ตัวนี้มันโหดมากเลยนะ ระดับตำนานเนี่ย เนี่ยไอระดับ mythic เนี่ยไอตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ย เนี่ยโคตรโหดเลย แล้วทุกคนเนี่ยไอตัวเนี้ย เนี่ย มันโหดมาก ทุกคน ตัวเดี๋ยวถ้าใช้ rebirth นะ ตอนอัปเดตมันจะมีนะทุกคน มันจะมีแอดมินเขาแจก โอ้โห ไปใส่ เออ ใส่ไป ตอนอัปเดตนะทุกคนนี่พวกแครอทขายหมด ใครที่ไม่ได้ไปดูคลิปที่แล้วไปดูได้นะ ตอนอัปเดต เออ แต่อัปเดตนี้ก็เพิ่มอันนี้มา rebirth มาแล้วก็ นี่เมล็ดหนึ่งเมล็ด เอ้ยไม่หนึ่งเมล็ดนะหลายเมล็ดนี่มีเมล็ดอีเวนต์ เมล็ดอีเวนต์ก็โหกากนะทุกคน กากมากด้วย <laughs> เฮ้ยแต่ไม่ได้กากขนาดนั้นนะอย่าดูถูกนี่อย่างตัวนี้นี่3,600เลยนะนี่ เออ ไม่กากขนาดนั้นนะทุกคน แล้วก็ เฮ้ยนี่ตัวนี้ก็ต้องใช้นะเดี๋ยวไอโลมาชมพูนี่มันต้องเอาโลมาไปรวมกันก่อน หลายตัวเลย กระมังเนี่ยก็ เหมือนจะต้องใช้นะในอะไรครั้งหนึ่งอ่ะ เฮ้ยนี่ตัวนี้สำคัญมากไอตัวพิซซ่ามามันมีบทบาทมากเลยนะทุกคนว่าเนี่ย มาดูแต่มันต้องใช้ไออันนี้แล้วมันก็ต้องใช้ rebirth อีก เออ มันก็เลยมีบทบาทมากเลย ในแบบ ในเกมนี้มันก็แบบว่ามันใช้ล็อตเดิมไงมันใช้แบบเดิมแบบ มันใช้แบบอันเดิมอ่ะ แบบมันใช้ไอตัวพิซซ่าเนี้ยตลอดเลยมันไม่เอาตัวอื่นเลยมันไม่จับตัวอื่นเลย แล้วก็ตัวบ้านหาก็ไม่ก็ยากแหละ ว่ามันเป็นระดับ secret อะนะเออ อัปเดตนี้ก็มี Brainrot เข้ามาใหม่ก็สองสามตัวแหละ ไม่เยอะมากนะทุกคนแล้วก็ remodel ไปนิดหน่อยนี่ อย่างอูดินดินดินดุดมาดินดินดินดุดก็รีเป็นกิวิ แทน แล้วระวังกับศัตรูนศัตรูนี่กาก็กลายเป็นชื่ออะไรไม่รู้แล้วตอนนี้ แต่ที่เรารู้คือตอนนี้มาเป็นวัวมะเขือเทศแล้ว อ่ะ แต่ตัวอื่นก็ไม่รีอะไรนะ ก็เปลี่ยนแค่สองตัวนี้มั้งหลักๆไม่รู้แล้ว และอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนที่อยากจะบอกตอน rebirth ไข่นี่พวกนี้มันไม่หานี่ให้ดองไว้เยอะๆเลยแล้ว rebirth ปุ๊บใช่ไหมแล้วก็เอามาเปิดนี่ เปิดแล้วเราก็จะได้แบบตัวทะเลทะละล่าอะไรพวกนี้โอ้โหก็สบายเลย แต่ว่ามันก็ให้เงินเยอะเนาะช่วงแรกอ่ะ เออแล้วก็อัปเกรดอัปเกรดโอเคเงินหมด โอ้โอ้ไม่ใช่ม่วงขายแล้วเว้ยเหลือ120 ล้านไม่มีเงิน <laughs> แล้วคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน see you bye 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 แล้วเกมนี้มันเป็นอะไรไม่รู้มันก็ ไม่รู้เออ แล้วก็นี่นะมังกรนี่มังกรเมื่อวานเขาแจกมังกรยักษ์ไม่ได้ข่าวว่า เขาแจกมังกรยักษ์ด้วยว่าโอ้ยไม่ทัน ไม่ได้เลือดเยอะชิบหายเลยตั้ง1 ล้านสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ see you ฮะไปแล้ว